เพื่อความปลอดภัยเฮาเนาะ เฮามีลูกน้อยนำ Ja, det är fin där. Bara de inte så gamla, de inte, vad heter den?
De är gula i alla fall.
Ja, de inte gamla. Jag vill samma sak den. Som säljer jag det jätteperfekt.
Wow! Vilken fin fot!
Ja.
Klipp. Klipp.
มาตัดให้ ตัดให้
Wow!
สิเล่นอยู่นี่ เห็นบ่ สิได้บ่เห็ด
Jag boxar. Titta. Filma, filma mig. Filma. Titta. Om du kommer nära mig.
หนูจะบ็อกซิ่ง
Ja!
หนูคิดว่าหนูเป็นอิงฟ้าเลยลูก
Jag är jättesnygg.
แม่พาเบิ่งนางงามหลาย
Aj, mina ben dör! Jag tror jag har kvar sallad.
Det är plötsligt 2 kilo.
Ja, jag plockade 2 kilo. Det här känns inte samma nu. Det känns som 2,5 kilo.
โอ้ ขี้ดินลงกะต่าอีกแล้ว ว่าสิเอาสวยๆ แน่ เอา ป๊าป้าหนูเก็บหมดแล้วเหรอ บอกให้เก็บ ฮะ อ๋อ det är överallt där. Varför du promenera bort?
Wow, men det är en röd svamp.
Men det är trattkantarell. Titta vilken fin kantarell som ligger där.
น้องพี่น้อง
Jag får inte gå nära.
Det är en fin, jättefin kantarell.
Den är min.
Ge mig den så ska jag skära av foten på den.
ใกล้สิเอาไปตัดขาบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ไปเลือกอีกรอบนึงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ตัดออกจากป่าจักหน้อยจักหน้อย เบิ่งพ่อใหญ่ลาวบ่เห็น อยากได้ดอกนุ่มๆ พี่น้อง มันจั่งบ่อน ไอ้นั่นมันจั่งบ่เละ เวลาขายลูกค้ามันงามๆ มาลัดพ่อใหญ่ฝั่งนี้ก่อน เบิ่งพี่น้องกัน ว้าว เอาเก็บซอยกัน เอาพอกัน พอกัน เอามาแห่
Ja, titta där.
อ๋อ
Oj, oj, oj.
เบิ่งพี่น้องพุ่น
Här var det mycket.
เป็นแพเป็นแพไปจ้ะพี่น้อง
Hjälp mamma där.
Den för mamma.
Det här är för tungt.
หนูถึงแล้ว หนูถึงแล้วเหรอ
Ja.
เอาใส่ในนี้เลย โอ้ย หวงอีก
Ma,
Häll över till mamma där då bara. Häll över till mamma.
Nej.
Va?
Jag kommer tjuva alla min svamp.
Jo. Vad ska du göra med dem då?
หนัก หนักอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่อยากใส่กะต่านำแม่
Ma, håll en gång, håll en gång.
โอเค Mamma hänger nu, hur mycket du har? Ja, du har 2 kilo nu, okej. Ja, kan lämna i det.
Nej!
โอ้ย ให้มาม่าเก็บนะ Hur mycket är det? Vi plockar alla färdigt. ใส่เสื้อหลาย แต่มาม่าลงมา พอแล้วนะ
Ja.
Färdigt nu.
Ska vi gå uppåt eller?
Kan vi gå
Ska vi gå runt där?
หมดแล้วค่ะนะ
Kan vi gå hem nu?
Det kan vi glömma.
Vi vet inte.
Länge sedan.
När började du plocka svamp?
Nej, mamma kommer hit i Sverige. 12 år. เริ่มฮ้อนแล้วมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย เสื้อหนาหลาย <laughs> งามคัก อย่าคาตะว้าวว้าวเลยลูกเอ้ย Det backar här, det är jättemycket. งามเลยพี่น้อง โอ้ หัก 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 หักเลย
Mamma. Hur mycket pengar får jag av
มันดอกใหญ่โพดพี่น้อง ดอกใหญ่โพด ดอกใหญ่มันผุไหมพี่น้อง พี่น้องเอมิลี่อยากได้ดอกอ่อนๆ เป็นช่อ เป็นช่อ เป็นกอเลยพี่น้อง ต่อไปต่อ ขยับมานี่อีกสักหน่อย งามเลยพี่น้อง ฝนก็สิตกเร็วๆ เด้อลูก งามเลยพี่น้อง เริ่มสิบ่ตัดขาแล้วเด้อบาดนี่ เริ่มฟ้าวแล้วแม่น้องเอมิลี่ หยุม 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 ส่วนขาเราหยุมแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ จ้า <laughs> อยากกลับบ้านแล้วบาดนี่ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดแม่ลูกอ่อน จะว่าเสียงกรีดกราดทั่วป่า Vänta, mamma plockar här, det är full korg först. Nej, vi kommer bara halvtimmen nu.
ว่าแต่มาครึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้ว อ๋อ
Så hur mycket pengar får jag?
Samma pris. เบิ่ง
Samma pris, får jag bara 200?
Ja. Du kan hänga upp.
Får jag bara 200?
Ja, mamma.
Jag sjunger.
เป็นตาซังเนาะ สิได้บ่เห็ดมื้อนี้
Ja, men så, där har du lite större.
อ๋อ men hon เอา แล้วจะมาหยิบเอาของมาม่าทำไมเนี่ย อันนี้งามๆ พี่น้อง แม่น้องเอมิลี่มักดอกจั่งซี้พี่น้อง จั่งงาม แม่นเบิดเลยพี่น้อง เต็มนี่ อยู่ตั้งแต่หม่องเดียวอยู่นี่ล่ะ <laughs> เต็มไปหมดเลย แต่ว่าเลือกเอาดอกเป้งๆ ตึงๆ จ้ะพี่น้อง จั่งบ่หัก เบิ่งดูจ้าพี่น้อง เป็นช่อๆ อยู่จ้ะพี่น้อง พุ้น ขึ้นไปพุ้น มีตั้งแต่เป็นช่อๆ แล้วจ้ะพี่น้อง มึงเก็บแป๊บเดียวสิเต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดเทิงเล่นได้นี่ บ่แม่นแม่น้องเอมิลี่เล่นเด้ เอมิลี่เล่น <laughs> มันเป็นช่อๆ เลย ตั้งแต่ไต่เพิ่น เพิ่นน่ะ พี่น้อง เสียงเขาเจ้ายิงปืนล่าสัตว์แล้ว แต่ฝั่งนี้เข้ามาได้เนาะ ก่อนสิเข้ามาก็ถามนายพรานก่อนจ้ะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิยิงอยู่จุดใด เพิ่นว่าเพิ่นยิงอีกอยู่โซนหนึ่ง ก็เลยพากันเข้ามาโซนนี้จ้ะพี่น้อง เราต้องถามนายพรานก่อน เพื่อความปลอดภัยเฮาเนาะ เฮามีลูกน้อยนำ เข้าป่านายพรานบ่ได้จ้ะพี่น้อง เฮาต้องมา เฮาต้องระมัดระวังนำ เฮามีลูกน้อย พี่นะ โอ้ Jag här. Det är jättemycket upp där. อ๋อ <laughs> ฉันหนักแล้ว มันเต็มแล้วของฉัน เพิ่นว่า พี่น้อง Jag är tung också. มัน โอ้ย สว่างให้จักหน่อยเนี่ย De här är samma blomma. Ja, vi går ut snart, älskling. หยุมปวดปวดเลยพี่น้อง ไปตัดขาบ้านแล้วจ้ะ อ๋อ Det är jättemycket, va? อ๋อ เก็บแล้ว อย่าเล่น มันสิเหยียบเด้อลูก มันยังสีดำคือใบไม้อยู่ แน่ หนูโยนไม้เฮ็ดหยัง ในหนูเหยียบได้นั่น ต่อหน้าหนูน่ะ ดอกงามๆ น่ะ จะขึ้น เบิ่งงามคักพี่น้องเบิ่ง โอ้ย พ่อเมียเอาดอกน้อย ผัวบอกลูกเอาดอกใหญ่ๆ สันบาดนี่ เก็บซอยกันพี่น้องเบิ่งทั้งนั้น โอ้ย ทำลายจิตใจมาม่าเลย เหยียบเตะทวนโลดพี่น้อง งามคัก ดอกใหญ่ หอยทากก็หลาย หนูไม่เปียกเหรอ อย่านอน แมงสิไต่ขึ้นหัว Du inte läskig något du så, va? Nej, det är din byxor inte vatten. นั่น นะ โอ้ย สารพัดแต่สิเฮ็ดไปอะ เอาที่สบายใจเลยลูก นอนเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย มึง เป็นตาซังบ่ <laughs> สิว่าป้าอุ่นอีหลี kanske hon gjort samma sak där. <laughs> โอ้ย สารพัดแต่สิเฮ็ด ดำหมดแล้ว บ่ใส่นำแม่เด้พี่น้อง เอาไปใส่นำพ่อ ปู้น โกงราคากัน โอ้ย สารพัดแต่สิ